ไอซซุกแล้วนีเ่เจ้าใหม่ใหม่ฮท้อนฮนอนฮให,ห,ห,หมห่ให,ห,หทุกคนเฮ้ยสวัสดีเอฟซีสองเจเฮ้าส์สปิงไอกโนสวัสดีสวัสดีเปงปุปุปุ่งปุอยบ้าน่งป่บ้านงนน<ด>ปน่่งปน่งปุ่่งปุ่งปา่ป่เปุปุปุหงปุ่งป้ปุ่งปุ่งนุน่งุ้มา ปชมไปแล้วสบายดีแถะุสบายดีเอามาแต่หึงมาได้ลาลาล่ะมึงามึงหันมานั่งเท่กินยังมาหางมาตาลกุลลียังไปมุหงางโบ่าเนาะสิวคุบมีเลย่เอามึงสบายดีกูแหละสบายตอนไหนกูคุบ เออตั้งแต่ไป็นไทยบอกด้วซื่อพี่น้องเอ้พวกว่าไม่บอกมั่งถึงเพลงน่นหรือเ่เขาโปรโมทนะมาหมีอมามีหัวม้านไม่เหนบอเออหนาหนามันคือเต็มขึ้นว่มันประเภทยังมาตัวมันตุ้ยขึ้นเนาะเปหลังปีไก่คนก็สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสดุดสดุดคนเมื่อหนึ่งกับมะฝุ่นมตองเจ้าเซโนเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมกัน ย่างไก่ทุกคนเลยแต so ่มีมีคนสวยมาเยี่ยมคนสวยกับคนหล่อเพิ่นสิข้าสวรรค์แล้ะคนนอเวย์นะนอเวย์ตอนนี้เช็คคับมาลับติ๊กไก่อยู่ติ๊กไก่เหรอครับเ็นั่นแหละติ๊กไก่แลรกอะจิตัสไพรเพิ่นติ๊กไก่ทุกคนใส่เบิรงติ๊กไก่ฮันเจค้าพิงตันพัมตอนนี้มันโบงามต้องมาเบิรงกฟังนี่มันจะสวยทุกคนนี่ประมาณนี้นะทุกคนใกล้ซิซุกแล้ว นีต่ตัวใหม่หหหหหหมใหม่ฮันทอนฮันท้อนฮันท้อนใหม่ใหม่ทุกคนประมาณนี้ทุกคนรถไพร์นี่เบอร์เบอร์นี่ทุกคนจำจำรถได้ปะสามหกเก้าหกนะทุกคนสามหกเก้าหกกับปิ้งกายไว้ถ่ายนะทุกคน ตอนทำว่าสิขาไปสวรรค์กับจุ่เพลินอยู่กระทาเบิ้งน้องสาวมาหรือบ่อน้องสาวกับมาแล้วกับิิขาวสวรรค์นะทุกคนตอนนี้ก็ยยางไก่ก่อน่อนฮอนโอ้ยฮันฮอนอน,นี่ดนจิตาเสพทุกคน เนื่งพา,ามประกันได้บ่ให้เพิ่นหาได้ได้กำลังเซนนะ่ะเขาสวยกับมาเล่เมื่อวานนี่ว่าสี่อันนั่นนะเอาล็อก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 ไปแล้วล็อกไปแล้วล็อกไปแล้วไว้ล็อกเอาเอาเ,อาเอาพิ่นพินย่ยอดออกกล้องล็อกไปแล้วสว,ส,ว,ส,วสีทเน่ื้อแบบพลาสติกบอกคนมันงามเด็กก็งามสบัดบ๊อบนี่นื่งโอเค แมนเพ,พ, Guys, พิ่นเพิ่นเซตมาแล้วเพิ่นเซตมาได้หักว่ดีต่อเพิ่นเมื่อกี้นี่มันเียคเาแล้วเิ่นจไปถาว่าน้เออส่ิไปนบอสิไปไอ้ในเฮือนเฮือนไอ้โนดปะหรือว่าังไจะไปไปลิดาเจริญลเจริญ แต่หลายอย่างเนาะหมอวันวัสิไปแต่วมือวันเป็นไข่ดยไ่ได้ลูกออกมาหมแมนเขาตักหม้อออกมนเมันฝนเป็นวัดเป็นแมนมนอเป็นข่เป็นวัดีเป็นมิดาาว่เป็นไข่บัตสิไปแต่เป็นบอกเับซีวัาสิไปเยี่ยมพอเเพิกมาเลยรับไปได้กับปักซี มื่อื่นมื่อฮืออะคือมื่วัยสาวเราไปเลยบบสาวเราไปเอื้อเรานที่เราประกวดอยู่เวียนยก่นกอนนะเพราะว่ามันมีโครงการเัวนี้ตัวอะคนมาดีเราไปเบิก่อนลองไปเบิ่งก่อนนะม่เมนเมนเบแาหันกล้ตัวทันจิราปักซีเว่าเฮามีงานทวไทมีเพลงของ่นเเพลงพิงพิชเชอรี่แลูก นายโทรมาเด็ดนี่ฮะบริษัทโทรศัพท์เองก็อ่าพันยุทธหระบเปล่ากันเห็ดอ่อมซาวกินอิ่มอิ่มอ,อยากไปอยู่ฮะผมเป็นไข่เมื่อวานนี่คุณเธอเด็ดมีขาแกน้ำมอฮะแก่แล้วเด็ดมาแลมันเลี้ยสิสิที่บ้านน้ำผูได้ดนี่ฮะ ปกติฮะได้ได้ได้ปกติอันเจตตาส้าเจตตาส้าวพันอันนี้แบบเห็นคนสวยสื่อแต่คนเลยลดหายแม่ตัวเองก็เป็นเอกซเอกิปพีซักสักอาจจะเอาหายมากจะมาเอาผิดก็ได้สดสื่นดซื่อมานางโทมากจินเลยจะเป็นแก่เท่าไรก็สิบพันอาทอนมาอลิตาซื่อสิบพัน เป็นแบบคายดีบา,ยบาลานไท่ก็หันหลังมาเด็กยังไงสบายดีสบายดีสบายเลอ <c oughs> สบายดีต้องมือใหม่ต้องอ่อนเอาอาจับไหนไหมเอามาจับน <c oughs> ี่มาจับแบบสิจับแบบสจับแบบสิเพราะดจับใจคนจังไม่เนิ่มันงอเสร็จแล้วก็ลาตั เอาโตถึกซูสใช่ไหมถึกซูสเอาโตหนึ่งวันโตหนึ่งวันโตหนึ่งวันจะไปบอกต่อนะเขาจะไปบอกเจ้าว่าของเขาแซบไปสิใส่ลูกบาลตามสอนว่นหรือว่าจังไหน้าถ้าคุณชายมาก่อนตั้ตัวนะโอเคเอาไก่เอาไปก่อนวันหรือว่าจังไหนมาถ้ามาก็ได้โอเคปิ้งก่อนจำไดจะเป็นน้องมอยคนน้ำ สเขาสวรรค์แต่เพิ่นสเขาไปกินยูสวรรค์แต่เพิ่นคือจะกินไกส่สวยๆได้ได้ได้ยกนะขะเนียยกขะเนียวเลี้ยเลี้เล้ยเลบเอาแนะก้วไปแล้วไ่เยี่ยมมายามมันนักการเมเพิ่นไม่น คือวิกลาวออกมาชิ้ละละมันจะบอกว่าเขาเขาเาิ้นนี่ยนะเขาใช้องมืมบนะบบอบนชนัทเนาะเพราะว่าเขาจับเขากระก่อนนั่นอยู่แลนะ้วนั่นแหะข่าไปแล้วลูกประมาณนี้แหละคนเพราะว่าคนแบบกินลลลหลินไนยงแบบเปรี้ยวปากว่าคืออันนั้นแหละ ประมาณนันแหละพี่เทาเพิไ่ไมาคูอว่าแล้วนาะทิกเห็นเลยได้ไหมไม่เล็กติงไก่ติงไก่วิเแรกนะคะคนสวยเนาะโอ้โหโอ้โหโอ้โหกินบาาล็อก<ะ>คำเป้ค่ะบ่็อกซิปปนยิบมา,หบา,บาให้กันฮะอ่ะล็อกซิมเบิ่งมันเป็นจังได้มาคาเป่ ม,มันมันแหละตะพูมมองคนหมากกันเลยต้องซีมหมะกแบบนี้ลองซีมนมันเป็นอาไรมันกาทำแบมันหวานมันกะบวหวานมันฝาดมันกะบฝาดเอาซ <c oughs> ีมเองวัน้กินเหงาพวนหลาอ่ามันกินแะละมันเสียนะกินหมากแบบนี้ตัวมันจะต้องสักเทียแบบนี้เออเอาไนออกมปเสียมบอมา่น่าจเปเมาเป็ยามคามเป มันไม่ได้เกี่ยวกับพิษัางมันกินธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้แข็งขั้นมากมันซุกกว่านี่ขั้นปลาใบมืออื่นมันเสี่บกว่านี่เขาใจแล้วมันคล้ายๆปักกทินนั่นแหละปักกทินออกเปนันนิ่หนึ่งเป็นแบะมันยังบดซุกไปนะฮะมันถ้าให้นมันบ่มออกมาออกจากต้นมือหนึ่งก่อน ต้องหาเลือกกินมาปะเนี่ยเนี่นแป๊บนึงนี่เนต้องเป็นแบบนี้ปมะคัมป้สบายดีสบายดีสบายดีเบอกอนเป็นปลกรอยบ้านไดอยู่บ้านไดน้ำเน่กินเอ็นแต่อันนั้นแหละเอาเป็นออกเอาเม็ดมันออกเอาอก้อมันแทงกปลาคาปลาคามหวานเท่าไดปลาคามหวานท่างยังโลดหนึ่งมิตรร้อยหนึ่งลอยซาวมันเป็นแน่นั่น มันเหตุไทยังเกาะเขาเอินประสาดดีเมียกอยังเออกักินกะเลกินกับเป็ดกรมากอีกแหละมันปลาดข้าเจ้านะนะกินเลยไหมมันยังบดุกขากอันนี่ฮะีหลรเป็นเนยเอโอ้ยครับซีเลยไม่ด้หอนเลยตีงใหม่ๆแล้วเนี่ยเมนเป็นยังไง เจ้าออนี่แหละนะโอ้ยนะได้กจะขับสีมาหนี่งไก่หุ้ยซึกต่อนะจะต่ออะไรอ่ะกินอย่างกินไกไกลปะมาขึ้นมะขามคำมาเลยสวัสดีค่ะอันนึกว่าแม่รถเพิ่นอุ้ันจะกินเลยกินคือพวกกินก็มากินแตนังมันต้องเอากรอบๆเนี่ยเสะอันนั้นเด็กไป สิไปไหนก่อนวะไปดึงดอกแขวมีย่งก่อนจะไปเดินลาวเจริญบ่พอดีแนละ่ประมาณหกโมงแล้ยกี่รถจะไปทางหากวะนี่สิไปทางหากไปแล้หวหกวโมงไปแล้วเพราะวันอ้องสาวเป็นหมกเดยด์แบบอยูย่คนเดียวเมื่อวานนอนมึดมืดเลยเสียงบูมี่เลยเพลงกันเด็ดเป็นไถ่ไถ่ก็เป็นไข่เบิดทำอีกสิไปนั่นแหละกคำซีโทมาลุกไปได้เลยปวดกระโดด ก็เริ่มประด้ไปว่าสิไปเมื่อวานนี่แหละท่านไปเด็ดเนอนนี่เนาะรับสีโบมาส่งเมื่อวานนียแมนในมาและมาและมาและสองคนมาแล้วผู้หักวีออดผู้หักวีออสไม่นีเออดนโดนไปเขาก็เริ่มบทียงกันด่ะมีแตงนอนต้นนี่นะเริ่มแล้วฮะอยู่สองคนเขาก็บนคันเขาพิษแล้วเขาเงียบจ้ะ เงียบ <NYU S 2> ไเงียบมันโอ้ถ้าว่าเขาหลายโพดนะอยา้ว่าพบคนอื่นหลายโพดแล้วเป็นยังไงมาแล้วโอาตมเกนหุ่งู่บะสบายดีโอยมกาคนตาบอดมานำเนาะอักซุ่มไปแล้วสบายดีเาาามาแต่หึงมาได ปไปลาบลาบ่ะมึงสาบมึงหันไปนั่งท่กิน่งกินอยกิน่ากินน่นมักหยางมักตาลคุณปเรียนไปมึงยงปบเก่าเนาะสิวกุปมีเลยวะอ่ะมึงสบายดีกูแหละสบายตอนไหนกูปวดมีเออตั้งแต่เป็นไทยมานี่ลืมมันเลยเนาะ เกิดมันไหวในโหลดไหดไดดมมันแก่หรือบปแก่ตัวนี้ฮะหน,หน่อยอ่ะสบายปิ้งไก่บอแซ่เพื่อก,กินหลายแทย้เออเป็นแบบเจ็บท้องปิ้งไก่โกฮะโอ้โหกุ้งปิ้งใหม่ตลอดอย่ามาเออกูปิ้งใหม่ตลอดใครดี คายมือหนึ่งประมาณรอดกว่าโตอลไรครูมือหนึ่งนี่อากาศไปน้ำหลังเพราะว่าบ่มีพายุเฮือนเดิสิครับรถไปน้ำหลังกินหลายๆกินหลายๆสื่อจงกอดนาลีบ่ะมึนบอ่ะนะมึงนาลีลูกนักพูดท่านใดมึงเป็นลูกนักมึงเป็นนลูกกัพูดแต่บ่บอเออมึงเป็นน้องมังนาลิงยังนั่นบ่ะนาแหลมๆมันแต่บ่ มึงคืองามกว่ามันเนาะมันอ้ายมึงพัฒนาขึ้นลิงพิสังเียกะโดอกกะดดีอ่ะแลวมันแก่มันแก่อ้ายกันรอฉัะซ้อมหน่อยสมัครเนาะเอาบัไดมากเกือว่าในนั้นเมื่อนั้นเมื่อนั้บัไดให้กันบอบบัได้บกม่วงฮะได้กินบกม่วงฮะกินอยู่บกสีดาฮะ บเาะชไปกินขึ <à déc> <ations> ้นมาเลยนี้มาคาเมตกคนทุกคนเรเคยกินบันโน้บันน่เนาะปันปันเนี่ยอยู่ดงเห็นอยู่นั่นบันน้าบักมี่บกจักบมาคาเมตโบกจั๊บมาคาเทศภาษาไทยภาษาลาวคาเปตมันเป็นยาออีบันโน้บันนอกบันหมกมี

บางคนเป็นเนี่ยนะเบ้าไหกีขาวว่าเป็นไก่แห้งเป็นไก่เหลือเป็นไก่เจ็บทอดยอกไม่ซื้อพี่น้องให้เพื่ว่าพี่บอกมั่งเป็เพลงหนุ่มพี่บอกเอาโปรโมทบะหมี่บบะหมี่หัวม้านี่เบอกเออหนามหนามมันคือเต็มขึ้นว่ะเป็นเห็ดยังมาก็มันตุ้ยขึ้นเนาะฮะกินในกระเสิร์ฟแล้วเนาะโทรไปโอ้สิวหนามมึงไปแซมซีมึงเอาหนามมาเพิ่งหันซิวไปใส่เมิดว่ะโ้้ขึนเอ บ้ามึงบอกไปก่อนเป็นกระปุกกระปุดกระปุดเออเขาก็สังเกตเนาะตั้งแต่ครบก็บสาวหน่อยหู้ซึกว่ามีแก็ดีขึ้นเนาะัซึ้จากบ่มีรถกับมีรถเนาะจากบ่มีนี่ใแ่ล้วไ่ายถ่าย่ายถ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 ่้ายถ่ายถ่าย่ายถ่่า่า่นย่่า ไปน้ำหมืนสิจังใครแน่นอนเจ้าปนยของก้อขึมาพ่นแย่พเพิ่นยือยู่่ัเพันแอดนะโบิืนมันก็ไปนำกันน่ะสินจังมือด่ะขโมยน้ำกันมือด่ะคอยเลือดยืเฮาไปบอมือน่ะมือฮาไปมือน่ะเห็นปะโบเวลาพ่งนี่โยชน์เพิ่มขึ้นมาตกลงโยนมาเมื่อใดเนี่ฮะ โยด,ดมาแล้วให้คอนเวนเลยก็ได้พอดีเป็นเลยเป็นไก่เซ่ดฮะเอาน้ำไม่เนี่ยลูกเอาออกหมดเลยลูกเคลียร์ทานรวมกันไหมขั้นในมืดเดี๋ยเคลียร์ทานรวมกันมถึงสิเลียงพี่ไก่กับพี่ตงงามมาอุดหนุนในเด้อทุกคนมีแต่ตัวใหญ่ๆแซ่ดที่ปิ้งใหม่ๆเนาะปีกไก่ขวดกันนะ มันอากาศในห้างกันตอนขับขัดแรงๆกับบ่มีคนปันใดดอกคนมีจะซื้อมือหร้วก็ะหอประมาณนีันรถดิน่ายเป็นยังไงบอกระเสริมว่ามีสปอนเซอร์กันได้ทั้งเงินได้ทั้งเสริมได้บึ่งบึ่งดีๆมันจะคืดนะ ให้หน่อยว้าก็ได้แกอบนะยังมาย่องนะเป็นเป็นอันนีซื้อแพงได้เว่นนะฮะไปซื้อแว่นเนี่ยพงนะกู้ไปราถึงร้อยบาทหักบักไปแท้ของคนมาพิสดีร้อยบาท O, yeah. ส่นกำมะน <c oughs> <c oughs> ี่เราได้สงผมกันนะครัเือคเบือหมักหนุมเลยสวนกำมะนีนุ่มม่วนอูมันไป้นซักโศกมันไปโศกไมวัดซีอู่ฮอดจักโมงบัดวัดสิเด็กไปประมาณเจ็ดหกโมงเจ็ดโมงกันไปฮะโทหาห้าโมงกับอีกสองสัโมงไปเพื่ออันนี้ไปเห็ดแกวก่อนต่ว ซาหัวพอดีเลยโอเค<ป><ป>เจอก,กันไปไปยังไงจะไปไปเดฟยังหรือไปเพราะชุดสกับแล้วไปฮะเก่งยังไปสาวไป้องไปไปเน่าเหมือนกันอืมจะต้องออกไปก่อนเลยทุกคนนะทุกคนไปแบบว่าเที่ยวเราวเจริญไปแบบว่านั่นแหละเด็กสาวกสิตามไปรอบหลังนะทุกคนเนาะ ขาวเปล่าห้านขันน้องสาวโบยู่ขันน้องสาวอยู่กันสินั่งรถไปน้ำพึ้นกับบริษีขันน้ำมันรถบริษัทขับรถเองนะทุกคนนะไปไกลไปไกลมาตระแหน่วิจิตรขาววิจิตรอวันนี้โปรโมทกระติ้งไก่เนอะทุกคนอย่าพลาดล้ำคาวิจิตรขาวจะขอโปรโมทแน่นะจังไดค์กดฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์แน่เด้อสิ่งสำคัญเนาะคำใดคำใดบอสุภาพหรือว่าว่าวยั้งบอสุภาพว่าวยั้งบอถือใจก็ขอโทษขออภัยเนาะ แบบว่านเนี่ยได้โบถือบบต้องกาบคอมเมนต์ติเตียนขมาได้อนอยนอยินดีหลับฟังทุกอย่างนะปากกดไลค์กดแจ์กดซับสไคร์ในเด้อปากบึงที่สัคัญปากบึงโฆษนณานแน่ไปซะสบายดีสบายดี